เนี้ยกันเองคิดอะไรไม่ออกบอกกันเอง everything นะครับ ตอนนี้เรามาถอนเสาให้ เสียโอ หรือทนายโอครับ นี่ตรงนี้ เสาถอนมีมีฐานนะครับ มีฐานเสาอยู่พอดีเขาลองขุดดูแล้วจะใช้คนยาก ตอนแรกว่าผมก็กะจะเอาแบ็คโฮเล็กเข้ามาเกลี่ย นะครับ เกลี่ยขุด โคนเสามีฐานนะครับ มีตีนอ่า ทีนี้เดี๋ยวลองเอารถเครนดึงสดๆเลย นะครับ ประคองล่างประประคองโคนต้นหนึ่ง ให้ประลองประคองโคนเส้นหนึ่งแล้วก็ดึงบนเส้นหนึ่งเดี๋ยวจะลองดึงสดๆดูครับว่าได้ไหม แล้วก็พร้อมตัดตัดฐานทิ้ง ย้ายเก็บตำแหน่งเคลียร์พื้นที่ขุดปรับพื้นที่ให้ขุด ไอ ขอบ ออกนะครับ เดี๋ยวจัดให้ครับกันเอง everything ทำได้ทุกอย่างครับ ขอให้บอกมาวิธีคิดคือของเรา แก้ปัญหาคือของเรา เราทำให้ได้หมดครับกันเอง everything ขอบคุณมากครับ